เอาละครับโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ครับวันนี้ครับ Jumper EzbookX3 Air นะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับมีแรม8 GB ครับบวก SSD 512 GB ครับผมหน้าจอบางชีพ 13.3 นิ้วเท่านั้นนะครับนี่จะให้ดูนะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อฮะมีมากมายนี่เรามีคู่มือให้นะมีสายชาร์จแถมให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยสวยงามนี่บางมากนะครับมีเพียงแค่ขนาด 11 มิลลิเมตรเท่านั้นฮะหนัก 1 กิโลกรัมครับเปิดมาครับนี่แบบนี้เลยสวยไหมสวยไหมนี่ด้านข้างครับเราก็จะมีที่เสียบสายชาร์จนะครับมี USB นะครับมี Type C นะแล้วก็มีแบบว่ามินิ HDMI นะฮะนี่ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาก็จะมี TF นะครับการ์ดแล้วก็ USB นะครับ1ช่องแล้วก็ไมค์นะนี่เห็นไหมบางนะครับบางเล็กมากนะครับนี่ด้านหลังไม่พอนะโอ้โหปรบมือครับมีช่อง SSD การ์ดนะนี่เพิ่มเติมได้อย่างนี้ลำโพงสองข้างซ้ายขวาครับเปิดมาปุ๊บเรารอประมาณ3วินาทีครับมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสวยงามมากครับนี่ครับบางเฉียบเลยนะฮะนี่ฮะนี่สุดยอดเลยสวยไหมนี่ดูภาพประกอบ หน้าจอความละเอียด IPS 1920 คูณ 1080 พิกเซลไปเลยนะโอ้โห ไม่ธรรมดาใครชอบสนใจครับตอนนี้ลดราคาจาก 1999 เหลือ 6,199 บาทที่ช่องครูอัศวินรีวิวแหลกกดเลยที่ตะกร้าเหลืองครับหรือในไลฟ์สดเราเจอกันนะครับตอนนี้ขอตัวไปดูหนังฟังเพลงโอ้โหฟังก์ชันมาครบและนี่คือสเปคครับทุกอย่างทำงานได้ง่ายอย่างได้ง่ายได้เลยวู้สุดยอด